ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นข้อสงสัยของคุณผู้ชมเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ในเรื่องของกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ดำเนินการแจ้งผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งไปแล้วนะครับ ประเด็นสงสัยก็คือสามารถที่จะแจ้งเพิ่มได้หรือไม่ และการคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยคิดอย่างไรนะครับ เราไปแจ้งแล้วเนี่ยคิดตลอดเลยหรือเปล่าตั้งแต่วันที่เราแจ้งไปจนถึงก่อนวันเลือกตั้ง นะครับ ในประเด็นแรกก่อนนะครับ การแจ้งผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยเราสามารถที่จะแจ้งเพิ่มก็ได้นะครับ จะแจ้งเพิ่ม จะแจ้งเปลี่ยนแปลง แจ้งยกเลิก สามารถดำเนินการได้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยคุณผู้ชมก็แจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ ส่วนการคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณผู้ชมก็คิดตามจริงนะครับ วันไหนให้เขาไปปฏิบัติงาน เป็นผู้ช่วยหาเสียง วันนั้นก็คือเป็นวันที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องมีการจ่ายค่าแรงนะครับ ซึ่งการจ่ายค่าแรงเนี่ยก็จะต้องจ่ายตามอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำในแต่ละจังหวัดนะครับ อันนี้คุณผู้ชมต้องไปดูว่าในจังหวัดของคุณผู้ชมเนี่ยเขาจ่ายอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเท่าใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การแจ้งผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยสามารถแจ้งเปลี่ยนแปลง แจ้งเพิ่มเติม แจ้งยกเลิกก็ได้นะครับ การคิดค่าใช้จ่ายก็คิดตามจริง ตามที่เขาไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้งนั่นเองนะครับ